สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาสังคมศึกษานะคะ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วนะคะ เด็กๆค่ะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ก็คือชื่อหน่วยว่าเศรษฐศาสตร์น่ารู้นะคะนักเรียนอาจจะงงนะคะว่าเอ๊ะแล้วมันคืออะไรนะคะคำว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยหนูยังไม่เข้าใจนะคะ ตอนนี้สามารถเปิดหนังสือของเรานะคะ ไปในหน้าที่ 105 ได้เลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ของเราจะอยู่ในหน้าที่ 105 นะคะ การเรียนเศรษฐศาสตร์ของลูกนะคะ การเรียนในหน่วยที่ 3 นี้สิ่งที่ลูกจะต้องได้นะคะ เรียนไปแล้วหนูจะต้องได้อะไรบ้างหนึ่งนะคะ หนูจะต้องระบุปัจจัยนะคะ ที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ 2 นักเรียนจะต้องบอกสิทธิพื้นฐานนะคะ และรักษาผลประโยชน์ของตนเองในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนะคะ ส่วนข้อ 3 อธิบายนะคะ หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะคะ ส่วนข้อ 4 ก็คืออธิบายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนนะคะ แล้วก็อธิบายหน้าที่เบื้องต้นของเงินนะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราจะต้องเรียนนะคะ มีหลายเรื่องมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ย ต้องเลือกซื้อสินค้านะคะ ต้องเลือกใช้บริการนะคะคำว่าเศรษฐศาสตร์คำนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ เศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะเป็น เรื่องหรือว่าเป็นวิชานะคะ ที่จะมีการศึกษาถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจของมนุษย์นะคะ เพื่อผลิตบริโภคกระจายนะคะ แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ โดยจัดสรรทรัพยากรนะคะ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมันเป็นยังไงลูกทรัพยากรมันมีอยู่อย่างจำกัดใช่ไหมคะ ทรัพยากรเหล่านี้มันมีอยู่อย่างจำกัด แต่ว่าความต้องการของมนุษย์เรานะคะ มีอย่างไม่จำกัดนะคะ มนุษย์เราเนี่ยมีความต้องการเรื่อยๆนะคะ มีความต้องการเรื่อยๆ ส่วนทางกับทรัพยากรที่มันเริ่มน้อยลงทุกวันนะคะ ฉะนั้นแล้วการเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ หรือว่าเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยได้อย่างเกิดประโยชน์ที่สุดนะคะโอเคนะคะ วันนี้เราจะไปเริ่มเรียนกันเลย เด็กๆคะเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 105 นะคะสำหรับกิจกรรมนำก่อนเรียนนะคะ เหตุการณ์เกิดที่ไหนคะเกิดที่ห้างสรรพสินค้านะคะ ห้างหนึ่งนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งตอนนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์สถานการณ์โควิดนะคะ นักเรียนคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้พาลูกเนี่ยไปเที่ยวในห้างสรรพสินค้านะคะ แต่ว่า ตอนนี้นะคะก็เริ่มคลายล็อกบ้างแล้วนะคะ บางคน ก็อาจจะได้ไปเที่ยวบ้างนะคะขออนุญาตนะคะให้นักเรียนทำกิจกรรมนำก่อนเรียนนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้านะคะหากคุณแม่นะคะเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะดูในหนังสือตามไปด้วยนะคะในหน้า105นะคะแล้วก็ในสไลด์ก็จะเหมือนกันเลยแต่ว่าภาพมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะหากคุณแม่พาเพื่อนๆไปห้างสรรพสินค้านะคะเพื่อนๆจะซื้ออะไรบ้างนะคะ นักเรียนจะซื้ออะไรบ้างเขียนบอกเหตุผลและความจำเป็น ลองดูซิว่าสิ่งที่เราจะต้องการซื้อนะคะมีอะไรบ้างสาเหตุและความจำเป็นนักเรียนลองคิดดูก่อนนะคะ ถ้านักเรียนไปห้างสรรพสินค้านะคะตอนนี้ดีใจมากเลยนะคะคุณแม่กำลังจะพาไปเที่ยวห้างหลังจากที่ไม่ได้ไปเที่ยวห้างมาตั้งแต่โรงเรียนปิดเทอมนะคะไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาเลยนะคะ คุณแม่ก็กำลังจะพาไปเที่ยวห้างฉะนั้นแล้วสิ่งที่นักเรียนต้องการซื้อนะคะมีอะไรบ้างคำตอบของแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ สาเหตุและความจำเป็นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะเช่นสิ่งที่ต้องการซื้อนะคะก็คือยาสีฟันนะคะถ้าเป็นครูอาจจะซื้อยาสีฟันนะคะซื้อยาสีฟันก่อนสาเหตุและความจำเป็นทำไมจะต้องเลือกซื้อยาสีฟันเพราะว่า ยาสีฟันที่บ้านเนี่ยเกือบจะหมดแล้วนะคะมีอยู่นิดเดียวนะคะตอนนี้ก็ม้วนๆใกล้จะหมดแล้วนะคะก็เลยจะต้องซื้อยาสีฟันนะคะตัวอย่างต่อไป นะคะเช่นถุงเท้านักเรียนนะคะทำไมครูจะต้องซื้อถุงเท้านักเรียนทำไมนักเรียนจะต้องซื้อถุงเท้านักเรียนนะคะสาเหตุและความจำเป็นของมันนะคะเช่นถุงเท้าคู่เดิมมันขาดใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วในการที่จะต้องเลือกซื้อสินค้านะคะเราก็จะต้องคำนึงถึงสาเหตุและความจำเป็นด้วยนะคะซึ่งสิ่งที่นักเรียนเขียนลงไปในหนังสือของลูกในหน้าที่105นะคะอาจจะไม่ต้องตรงกับของคุณครูนะคะเพราะว่าความต้องการของสิ่งที่อยากจะซื้อเนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแสดงว่าสิ่งของที่ลูกจะต้องการซื้อนะคะอาจจะไม่ได้มีแค่2อย่างนี้นะคะอาจจะมีหลายๆอย่างนะคะสามารถเขียนเติมลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนในหน้าที่106นะคะก็คือคำว่าสินค้า เด็กๆขาสินค้าและบริการนะคะมันจะหมายถึง สิ่งต่างๆที่มันสามารถตอบสนองความต้องการของเรานะคะตอบสนองและก็ต้องมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราด้วยนะคะมันจะเป็นทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมานะคะสิ่งแรกที่จะต้องรู้นะคะก็คือสินค้าสินค้าคืออะไรสินค้าจะเป็นวัสดุใช่ไหมคะวัสดุอุปกรณ์อาหารนะคะ เป็นต้นนะคะก็จะเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะสามารถขนส่งได้นะคะหรือว่าเคลื่อนย้ายได้ด้วยแล้วก็สามารถนำเอามาเป็นกรรมสิทธิ์ของตนได้นะคะซึ่งมันก็จะมีทั้งสินค้าเพื่อการบริโภคและก็สินค้าเพื่อการอุปโภคนะคะสินค้าเพื่อการบริโภคเห็นไหมคะของกินเหล่านี้ขนมต่างๆนานานะคะสินค้าเพื่อการอุปโภคนะคะก็คือเครื่องใช้ต่างๆนะคะยี่ห้อมันอาจจะไม่ได้ นักเรียนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะในภาพนี้นะคะมียี่ห้อไหนบ้างที่หนูรู้จักบ้างลูก มียี่ห้อไหนที่นักเรียนรู้จักบ้าง นะคะขนมเนี่ยนักเรียนอาจจะรู้จักหลายๆขนมเลยนะคะสำหรับสินค้าเพื่อการบริโภคเห็นไหมคะก็มีหลายๆสิ่งที่หลายๆคนก็อาจจะชอบทานนะคะส่วนคำว่าสินค้าเพื่อการอุปโภคก็คือเครื่องใช้นะคะเครื่องใช้ของใช้นะคะหรือว่าสิ่งของ เครื่องใช้ต่างๆนะคะที่ซื้อมาแล้วก็ใช้ตอบสนองความต้องการของตัวเองนะคะ ต่อไปคำว่าบริการคำว่าบริการคืออะไรนะคะบริการก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างใครนะคะระหว่างผู้ที่ต้องใช้บริการนะคะกับผู้ให้บริการนะคะเช่นอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่าง ภาพนี้นะคะใครเป็นผู้ใช้บริการนะคะ คนที่เป็นผู้ใช้บริการก็คือคนที่นั่งอยู่ใช่ไหมคะคนที่เป็นผู้ให้บริการก็คือคนที่ยืนถือแบตเตอเลี่ยนอยู่ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วการบริการภาพนี้ก็คือการตัดผมนะคะก็จะเป็นกิจกรรมการบริการชนิดหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปนะคะภาพนี้ก็คือการอะไรคะการรักษาคนไข้ใช่ไหมคะซึ่งคนที่ เป็นผู้ให้บริการก็คือแพทย์นะคะหรือว่าคุณหมอใช่ไหมคะคนที่ต้องใช้บริการก็คือผู้ป่วยนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของระบบสุขภาพร่างกายนะคะก็ไปพบคุณหมอนะคะไปใช้บริการ ต่อไปภาพนี้นะคะก็คือการสอนหนังสือใช่ไหมคะก็เหมือนกับคุณครูฉะนั้นแล้วคนที่มีหน้าที่ในการให้บริการก็คือครูใช่ไหมคะส่วนผู้ที่ใช้บริการก็คือตัวของนักเรียนเองใช่ไหมคะนักเรียนคือผู้ใช้บริการและก็ครูเป็นผู้ให้บริการซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างกันนะคะก็คือผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการทำร่วมกันเลยนะคะแน่นอนว่าถ้าเราเป็นผู้ใช้บริการนะคะเราก็ต้องอยากได้การบริการที่ดีใช่ไหมลูกจากคนที่ให้บริการนะคะเช่นเดินเข้าไปในโรงพยาบาลอยากจะไปรักษานะคะก็จะต้องอยากที่จะได้ผู้ ให้บริการที่ดีนะคะ พูดดีๆ ดูแลดีๆนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกนะคะ ในส่วนของการบริการนะคะ เช่นนักเรียนเนี่ยเป็นยังไงลูก เดินเข้าไปเที่ยวในห้างสรรพสินค้านะคะ ก็ถือว่านักเรียนเนี่ย ไปใช้บริการห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะไหนลอง ยกตัวอย่างคำว่าการบริการที่นักเรียนเคยใช้นะคะ นะคะครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างกิจกรรมการบริการที่นักเรียนเคยใช้นะคะ เขียนมาคนละ 3 ข้อก็พอนะคะ แล้วทำลงในสมุดนะคะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าการบริการอะไรบ้างที่นักเรียนเคยไปใช้บริการนะคะ เช่นการเข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์เข้าไปใช้ห้างสรรพสินค้านะคะ ไปช้อปปิ้งต่างๆนะคะ ลองเขียนมาดูนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนดูคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย